สวัสดีนะจิโก วันนี้ น่าจะต้องลุยน้ำอะ แต่น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะ มั้ง รถเราไม่มีวินด้วยนะครับ แต่ยาง MT แต่ผมอย่างดูมันก็ ลึกเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้จะเป็นร่องน้ำ ถ้าติดเนี่ยห่างจากบ้านไม่มีความช่วยเหลือ อันนี้ลึกนะครับ ประมาณนี้เลย มาลองดูดิ ก็โฟไฮนะครับ พื้นมันยังแน่นอยู่ มันยังมีหญ้ามีอะไรเห็นไหม ผมไม่ได้มั่วนะ ก็มีหลักการอยู่ ถ้าเป็นพื้นลงมาเป็นตมเนี่ย แย่นะครับเอ้ย คนอาจจะไม่รอด เอาอยู่ครับ รถเดิม Hilux 285 75 ยางประมาณ 32 เกือบ 33 นะครับสำหรับขาขึ้นนะครับ เราก็จะใช้เกียร์ 1 High เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ 1 High เหมือนเดิมนะฮะ ไปกระโตกกระตากล่องเดิมครับ ด้วยซ้ายทำไมมันลึกอะ อ๋อตะกี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันดับผมไม่ได้เหยียบคันเร่ง <laughs> ผมไม่ชอบขับรถแบบเหยียบคันเร่งไม่ได้ปั่นนะครับ แต่ตรงนี้มันค่อนข้างชันแหละ แต่ดูในกล้องมันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วฮะ พระจันทร์ขึ้น ที่จริงมันกำลังจะมืดแล้วนะครับ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเรา ห่างไกลจากความช่วยเหลือต่างๆนานานะครับ แต่ว่าตรงนี้เราต้องเช็ค เดฟเช็คก่อนนะครับ ก็ดินมันไม่มีอะไรนะครับ โอเค ถ้าไม่พี่เรนก็ไม่ใช่ผม สวัสดีครับ